หลังจาก ที่เรา เด็ดบวบไปแล้ววันแล้ว สามวันแล้วมั้ง ก็ หิวอีกแล้ว จะมา ดูต่อว่า บวบมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ยังไง ลูกนี้ โอ้ไม่ได้เอาเอากรรไกรมา เด็ดก่อน เอาไปต้ม เอาไปต้ม เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาตัดตรงนี้ โดนฝน นี่ ลูกใหม่ๆก็เริ่มมีมาเรื่อยๆนี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ใบมันเริ่มเหี่ยวเพราะอะไรแดดเริ่มร้อน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่าง ที่ปลูก มีหนึ่งลูก ทุกวันที่ว่า นี่ก็อีกหนึ่งลูก <laughs> หลบอยู่นี่ <laughs> หัวใจ เรียกหา แต่เธอ ได้แล้ว นี่ก็พอต้มแล้วเพื่อนๆเด็ดไปก่อน ยังนอนละเมอ ฝันเพ้อ น้ำคำรำพึง ตอนนี้ถั่วฝักยาวก็เริ่มมี ลูกให้ ได้ชมแล้วนะครับนี่ผลงานของเรา นี่ถั่วฝักยาว ภาพเธอเวียนวน เหมือนมีมนต์ แนบใจตรึง ให้ฉันคะนึง เอาละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆหา มันจะหลบๆอยู่ ได้แล้ว สอง